ใครจะเอาหลักการนี้ไปใช้นะครับ ก็ได้นะครับ ถามว่าเวลาคุณตรวจนั่งร้าน คุณตรวจอะไรบ้าง คุณเอาหลักอะไรมาตรวจครับ หนึ่ง นะครับ คุณต้องเอามาตรฐานอุปกรณ์ก่อน
อืม
ตั้งนั่งร้านให้ปลอดภัยเนี่ย scaffold scaffold standard material เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นการเลือก อุปกรณ์หรือมาตรฐานเนี่ยมาใช้ นะครับ คุณต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เนาะ
เลือก material ก่อนว่ามันจะต้องได้ standard อะไรสักอย่างหนึ่ง
ต่อมา เรื่อง material ใช่ครับ ใช่ใช่
อืมอืมอืม
สองคุณต้องเลือกมาตรฐานในการตั้ง เอาให้แน่ครับ ว่าจะตั้งมาตรฐานไหน
อืม
สามนะครับ เรื่อง operational control ที่เราคุยเรื่องต่างๆ เรื่องการที่มีแชร์เรื่องการตรวจนั่งร้านไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเนาะมีคนแอบเอา tag ไป อันนี้มันอยู่ในส่วนที่สาม operational control การควบคุมนั่งร้านนะครับ เราจะตั้งพื้นที่ไหนต้องกั้นเขตไหม ต้องมีป้ายไหม ต้องทำอะไรบ้าง ในกฎหมายก็บอกแล้ว ทุกอย่างที่เป็นการควบคุมในการติดตั้งนั่งร้านเนี่ย คุณจะต้องมีมาตรฐานในการจัดทำ นะครับ อันนี้คือสามหลักสำคัญนะครับ ในการตรวจนั่งร้าน เนาะ
อืม
บางทีคุณไปมุ่งนั่งร้านอ๋อมีคานครบ มี bracing มี ladder มี transom นะครับ มีอะไรครบนะครับ แต่ไม่ล้อมพื้นที่ไม่ล้อมเขต นะครับทำงาน overlap กันอะไรประมาณนี้ แม้กระทั่งสามหลักนี้แม้กระทั่งเอาไปใช้ในการตรวจความปลอดภัยในการติดตั้งนั่งร้านก็ได้นะ เพราะอะไรครับ operation operation control ในข้อที่สาม ในการติดตั้งนั่งร้านนะครับ คนที่ตั้งนั่งร้านจะต้องไม่ยืนตรงกัน จะต้องยืนแบบสลับฟันปลากัน เพราะอะไรครับ เพราะเวลาคนข้างบนนะครับ ต้องส่งของแบบ material แบบมือต่อมือนะ นะครับ หรือบางคนใช้รอกรอกตาเดียวอะครับ รอกตาเดียวนะครับ คุณต้องถูกคำนวณอ่าถูกคำนวณแรง load แรงรับนะครับ ในส่วนของรอกตาเดียว แล้วก็แรงของในส่วนของไปที่รับรับรอกอีก นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่จะส่งมือต่อมือนะนะครับ การตั้งนั่งร้านนะครับ แล้วก็คนที่ตั้งนั่งร้านจะต้องยืนสลับแบบฟันปลากัน เพื่อป้องกันของตกใส่คนข้างล่าง นะครับ แล้วก็นั่งล่างชั้นล่างสุดจะต้องกั้นเขตห้ามมีคนอยู่บริเวณนั้น นะครับเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องของการจัดการการควบคุมเนาะเกี่ยวกับนั่งร้าน นะครับ ก็ส่วนใหญ่ตั้งเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณแบบนี้เนาะก็ดูง่ายๆนะครับ ตั้งแต่เราดูสามส่วนนะครับ พื้นกลางบนนะครับ พื้นมีอะไรครับ slope board นะครับ มีคานล่าง นะครับ ได้ระดับไหมมันมีเบี้ยวไหมมีช่วงเช็คไปก่อนนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ แพลตฟอร์มเป็นยังไงครับ มีช่องเปิดไหมมี gap ช่องว่างไหมมี handrail มีราวกันตกไหมบันไดเอียง เจ็ดสิบห้าองศาไหม
อืม
นะครับ ด้านบนสุดนะครับ มีตัว toe board kickboard ไหมนะครับ เนาะ ก็ต้องดูว่านั่งร้านมีองค์ประกอบครบตามข้อกำหนดหรือเปล่านะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งหายไปคุณต้องรีบแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง นั่งร้านจะต้องหยุดใช้งานทันทีนะครับ แล้วก็ต้องแจ้งคนที่อยู่ทำงานบริเวณนั้นลงให้หมดนะครับ แจ้งเปลี่ยนแปลงแก้ไข modify นะครับ คนจะต้องไม่อยู่บนนั่งร้านนะครับ ไม่ใช่ว่า modify ตรงนี้ คนยังทำงานอยู่ตรงนี้ อย่างนี้คืออันตรายครับ
อืม
คำว่า modify นะครับ หรือดัดแปลงแก้ไขนั่งร้านนะครับ ต้องไม่ให้มีคนที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ด้านบน นี่คือหลักความปลอดภัยนะครับ นั่งร้านตรวจเมื่อไหร่ครับ ติดตั้งเสร็จก็ต้องตรวจเลย เหมือนเครนเนาะ เหมือนเครนนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จตรวจเลยนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ก่อนใช้งานก็คือทุกครั้งนะครับ ที่เป็นระดับ worker นะครับ หรือหัวหน้างานจะพาลูกน้องไปตรวจนะครับ งานนั่งร้านตรงนี้ทุกวันก็ได้นะ เพราะบางคนใช้นั่งร้านประจำอย่างเช่นงานหุ้ม insulation นะครับ
อืม
พวก CADder พวก CADder หุ้ม insulation พวกหุ้มอะไรครับ Aeroflex อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราใช้งานทุกวันแล้วขึ้นไปหุ้มท่อ เราก็ต้องตรวจสอบนั่งร้านก่อนดูจุดผิดปกติก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของการดัดแปลง modify ผมบอก ว่าจะต้องแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องในการดัดแปลง modify เท่านั้น เราเป็นช่างติดตั้ง CADder เราเป็นช่างติดตั้งหุ้มท่อ insulation หรือเป็นช่าง post weld ขึ้นไปทำงานด้านบนเนี่ย เราเห็นว่าเฮ้ยท่อที่เรามันตั้งเนี่ยมันมันติดนั่งร้านอ่ะ เราเอาประแจไขเองดัดแปลงได้ไหม
อืม
ผมบอกไว้เลยว่าไม่ได้ครับ
อืม
ที่ไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการคำนวณ มันเกิดขึ้นจากความ balance เมื่อใดก็แล้วแต่ที่อุปกรณ์หรือโครงสร้างขาดความสมดุลนะครับ มันมักจะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ มันมักจะเกิดโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการทรุด หลักการเดียวกับอาคารเนาะนะครับ อย่างเช่นไฟไหม้โครงสร้างที่เป็นเสาตอหม้อนะครับ แล้วข้างในมันมีเหล็กเนี่ย ก็ต้องตรวจสอบใหม่ นั่งร้านเวลามันติดนะครับ เวลามันติดเอ่อ material หรือวัสดุหรือท่อหรืออุปกรณ์เครื่องจักรที่คุณไปติดตั้งเนี่ยนะครับ คุณจะต้องแจ้ง supervisor หรือแจ้งผู้เกี่ยวข้องมาทำการดัดแปลง modify ไม่สามารถดัดแปลงเองได้นะครับ แล้วก็หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะครับ สมมุตินะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุนี่มักจะเห็นแบบยกนะครับ เครนยก material นะครับ ขึ้นไปสต็อกบนนั่งร้านที่จะตั้งนั่งร้านต่อขึ้นไปอีก ปรากฏว่าไอตัวท่อนั่งร้านนะครับ ตัวไปนั่งร้านไปกระเทาะนะครับ ไปกระเทาะโครงสร้างนะครับ เกิดท่อเบี้ยวขึ้นมา เกิด handrail งอขึ้นมานะครับ
อืม
อย่าทำงานต่อครับ นั่นหมายความว่าเกิดอุบัติเหตุโครงสร้างนั่งร้านแล้ว คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นกับตงมันไม่ได้เป็นกับคาน มันเป็นกับ handrail นะครับ ทุกอย่างทุกส่วนมีความสำคัญหมด เพราะฉะนั้นหยุดทำงานแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องลงไปข้างล่างนะครับ modify เสร็จคุณก็กลับไปทำงาน และคุณต้องดูป้ายด้วยว่าป้ายเนี่ยเป็นป้ายสีอะไร เดี๋ยวจะพูดต่อไปประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ นั่งร้านตรวจทุกๆเจ็ดวัน เอ๊ะส่วนใหญ่มีใครตรวจนั่งร้านมากกว่านี้ไหมครับ หรือว่าต่ำกว่านี้ไหมครับ
แชร์หน่อยฮะ
แชร์หน่อยครับ
เออความถี่เนี่ยแชร์หน่อยฮะ
ทุกวันครับผมเคยทุกวันฮะ
ตรวจทุกวัน
หมายถึงเส้นแท็กเหรอครับ
เอ่อตรวจด้วยครับแล้วก็เซ็น tag ก่อนก่อนเริ่มงานเนี่ยครับเพราะเพราะว่าพื้นที่ตั้งเนี่ยคือคือเราไม่ได้ตั้งบนพื้นที่ปูนมันมันจะมีบางช่วงที่เป็นปูนบางช่วงที่ที่ยังเป็นดินอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราตั้งนั่งร้านสูงตั้งประมาณ ประมาณยี่สิบยี่สิบเจ็ดเมตร
อืม อืม สูงมากเลย
ตรวจสอบ
เลยต้องตรวจทุกวัน
มี checklist ใช่ไหมครับ
แล้วก็คอยดูระดับน้ำแล้วก็คอยใช่ครับคอยดูระดับน้ำแล้วคอยคอยคอยวัดด้วยครับว่ามันมีทรุดมีอะไรไหมในส่วนของดิน
มันมีการทรุดมีการเคลื่อนตัวไหม
เพราะมันหนัก
ครับ
ใช่ครับเพราะมันหนักมากขนาดยึด
เยี่ยม
อืม
ยึดกับตัวอาคารแล้วก็ก็ก็ยังต้องคอยระวัง
ครับ
อืม
เยี่ยมเลยฮะเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดูเรื่องของการรูดของแคมป์ของอะไรด้วยเนาะเพราะบางทีมันรับน้ำหนักเยอะแคมป์มันเกิดการรูด
ใช่ครับดูใช่ครับ คอยดูรอยตามแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
แคมป์รูดแคมป์ทรุด ใช่ครับอันตรายครับ
อืม
<laughs> แล้วสำคัญที่สุดคือเรื่องการจับแคมป์อย่างที่ผมบอกอะนะครับคุณไปจับแคมป์คว่ำแคมป์นะครับในโครงสร้างหลัก ที่แรงกดอยู่ที่น็อตนะครับเรียบร้อยเนาะ <laughs> ประมาณนั้นเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันมาจากไหนอ่ะ มีใครแชร์ไหมว่าทำไมนั่งร้านต้องตรวจทุกเจ็ดวันนะที่ผม
อืมอืมทำไมต้องเจ็ดวันด้วยทำไมไม่สามวันไม่ทำไมไม่ต้องทุกวัน
มาจาก
อ่าใครพอจะ
ไม่ทุกวัน
ทราบข้อมูลตรงนี้ไหม
พอเจ็ดเลขเจ็ดเอามาจากไหนทำไมต้องเจ็ดวัน นี่ผมเตรียมคำตอบมาเลยผมคิดว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์เสกต้องถามมาแล้ว
ชอบถามแบบนี้ใช่ไหม
ทำไมไม่ ทำไมอาจารย์
<laughs> ดักทางไว้ดักทางไว้
ทำไมไม่สามวัน
เพราะว่าติดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไม่ได้เว้นไม่ได้ไม่ได้ใช้สองวันแล้วก็มามาเริ่มงานวันจันทร์อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อ๋อ มีมีส่วนนิดนึงนะอาจารย์
อ่าอ่าอ่ามีคนมีคนคิดเหมือนผมเลยนะเนี่ย
จริงๆมันเป็น
<laughs> เออเนี่ยมีคนคิดเหมือนกันเลยวะเนี่ย
เสาร์อาทิตย์เหรอ จริงๆมันเป็น recommendation ของของโอชาอาจารย์
อ๋ออันนี้เป็น recommendation ของโอชา
มันมีมันมี ใช่
อืมอืม
มันเป็น recommend แล้วเราก็จะยึดเลขเจ็ดมามาตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ
อืม ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าทำได้ถี่กว่านั้นก็โอเคใช่ไหมฮะ
ทีแรกผมก็ไปหา
ก็ดีกว่าอืม
ครับ
The เป็น the best
ใช่
practice
ทีแรกผมยังเข้าใจว่ากฎหมายใหม่ออกมานี่มันจะมีเรื่องตรวจ นั่งร้าน
ความถี่ในการตรวจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เขาก็บอกแล้วว่าให้ตรวจทุกวัน
อืมอืม
ใช่ใช่ เนาะ ก็นะครับทุกๆเจ็ดวันในเรื่องของการเซ็น tag นะ คุณต้องแยกเรื่องเกี่ยวกับ Visionary กับตัว Verify นะครับ นะคือการ Verify หรือการตรวจหรือการ inspect นั่งร้านเนี่ยคุณจะต้องดูเหมือนที่พี่คนพี่ๆเมื่อกี้ครับ แชร์เนาะอันนั้นคือการ inspection นะ อันนั้นคือเขาเรียกว่าการ
อืม
inspection ในการจับระดับน้ำในการดูของแคมป์ที่มันรูด ในการดูของระดับในเรื่องของ
อืม
mid rail hand rail ในเรื่องของตรงนะครับว่าเฮ้ยตรงไปที่มันรับไม้กระดานมันงอมันในนี่หรือเปล่าไม้กระดานมีการผูกมีการเกยมีช่องแก็บว่างหรือเปล่า นะครับอันนั้นมันเป็นการ inspection แต่การ verify verify คือการ visual check
อืม
นะครับนั่งร้านมันโค้งมันโก่งมันงอ นะครับ พื้นมันทรุดหรือเปล่าไอ้ slope board ที่มาใช้มันเบี้ยวหรือเปล่า หรือมันโดน รถเครนกระแทก slope board เฉียงออกไป หรือว่าคานล่างนะครับ มันโดนอะไรชนออกมางอ อันนั้นคือเป็นการ
อืม
visionary หรือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็น visual check หรือเป็นการ verify
ใครใครเป็นคน
แต่เขา
visual check ครับใครฮะหน้าหน้าที่นี้คือใคร
ใช่ visual check ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะ
อย่างที่ผมบอกเป็นผู้ใช้เป็น user ครับ เป็นผู้ใช้งานนะครับ
user supervisor ด้วยไหม
ใช่ ได้ครับ supervisor foreman safety ก็ได้ครับ
อ๋ อ แล้วใครเป็นคนอ่าเป็นคน inspection
inspector ครับ
อ่า inspector นี่คือแยกต่างหาก
แยกต่างหากครับ
supervisor ก็แยกต่างหาก
ครับ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนั่นกัน
หรือ
มันจะมีการ bias มันจะมีอคติกันถ้าถ้าเอาคน เอาคนใช้มาตรวจเองเอาคนใช้มาตรวจเองได้ไหม
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ ส่วนใหญ่ inspector ก็เป็น sup ด้วย รับสองตำแหน่ง
อืม อืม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 
คือจริง ๆ แล้วมันไม่มีจริง ๆ แล้วน้อยจริงๆหลักการมันต้องแยกเนาะแต่จริง ๆ แล้วเรื่องเรื่องคอร์สเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันเรื่อง cost ใช่ไหมฮะเรื่องคนเรื่อง cost
ครับ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่า เป็นคนคุมเองติดตั้งเองแล้วก็ แล้วก็มาตรวจ inspect เองเนี่ยก็อาจจะมี bias นะ
ครับ
จะมีความอะไรอะไร ความโน้มเอียง
ครับ
เข้าข้างตัวเอง
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ประมาณประมาณนั้น อ่าเรื่องการ
ตกลงเป็นของโอชานะอาจารย์เนาะโอชาเนาะเจ็ดวันเนี่ย
เป็นเป็น recommend นะ เขาใช้คำว่า
อืม
recommend แต่เขาไม่ได้บอกนะ ไม่ได้เป็นข้อกำหนดนะ
เป็นแบบว่าแนะนำ
ใช่
ถ้าเกิดว่าได้ดีกว่านั้นก็ถ้าได้ถี่กว่านั้นก็ดี
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าไปดูของ โอชา มันก็จะมีข้อกำหนดหนึ่งสองสามเลยนะ แต่มันไม่มีมันไม่มีในข้อกำหนดนั่นหรอกแต่มันเป็น recommend ครับ
อืมอืม
บางคนไปหาเอ้ยไม่เห็นเหมือนที่ผมบอกแล้วมันมันไม่ได้เป็นข้อกำหนดของ โอชา โดยตรงแต่มันเป็น recommendation
อืม
ประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวคนไปค้นหาในของ
ครับผม
โอชา
อืมอืมอืม
อันนี้นั่งร้านป้ายนั่งร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามสีมาตรฐานเนาะ นะครับเขียวเหลืองแดงนะครับ เขียวก็คือนั่งร้านใช้งานได้นะครับ แบ่งประเภทนั่งร้านนะครับ เป็น light duty เอ่อ general purpose หรือ heavy duty นะครับ นั่งร้านแบบเบาแบบกลางแบบหนัก นะครับ สีที่สองก็สีเหลืองนั่งร้านที่กำลังอยู่ระหว่างแก้ไขดัดแปลงเนาะ ใช้ได้เฉพาะช่างนั่งร้านคนอื่นห้ามใช้อะไร สีแดงก็คือห้ามใช้งานนะครับ
อืม
นั่งร้านรอการแก้ไขรอการ modify นะครับ หรือว่าหาอุปกรณ์ไม่ได้นะครับ ห้ามใช้งานชั่วคราวก็เป็นสีแดงนะครับ
อืม
ป้ายเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ ก็จะมี location refer number นะครับเนาะดูป้ายสีเขียวตรงนี้เนาะวันที่ติดตั้งนะครับ วันที่ request โดยใครนะครับ ตรวจโดยใครนะครับ เซ็นโดยใครนะครับ เนาะ นั่งร้านตัวนี้นะครับนั่งร้านตัวนี้ใช้วัตถุประสงค์เพื่อ เป็น very light duty เป็น general purpose เป็น heavy duty หรือ special purpose นะครับ คุณต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของ engineer นะครับเนาะเพราะฉะนั้น engineer บอกว่าตัวนี้เป็น general purpose แต่คุณไปใช้แบบ heavy duty เทปูน รองรับรองรับการเทปูนเทพื้นปูนชั้นสอง
อืม อือหือ
มันก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ประมาณนี้
นั่นเป็นค้ำยันแล้วมั้งนะ
บางคน ใช่ใช่ใช่
ครับ
บางคนมีแบบไปตั้งนั่งร้านแบบ อ่า general purpose นะ แต่ใช้ตัว standard ค้ำยันในตัว metal deck metal deck เพื่อเทพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ แต่เผอิญนะครับว่าไอตัว คานหรือตัวรองรับน้ำหนักมันไม่ได้ซอยถี่ หรือมันไม่ได้ออกแบบตามวิศวกรที่เขาบอก แต่คุณไปเอาออกไปถอดออกเพราะว่าตรงเนี้ย
อืม
material ไม่พอ คือประเด็นสำคัญที่มันจะเกิดอุบัติเหตุว่า mat ไม่พอ พอ mat ไม่พอดึงกันไปดึงกันมานะครับ ดึงไปดึงมาเขาคิดว่าเอาตัวนี้ออกไม่เป็นไรหรอกเอาไปใส่ตรงนู้น
อืม
เพราะงานติดตั้งนั่งร้านมันการเหมานั่งร้านไม่ได้ทำแค่จุดจุดเดียวนะ เขาจะเหมาเขาจะเหมาไปไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เขาจะเหมาจากรื้อนี่ไปตั้งนู่นมันไม่มีการสต็อกแบบนั่งร้าน mat เยอะๆหรอก เพราะมันมันเพราะมันเกิด cost ตรงนี้เสร็จแล้วไปใช้ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เก็บตังค์ให้แล้วก็ไปใช้ตรงนู้นอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนี้มันมีการดึง mat กันเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่งร้านที่อันตรายคือนั่งร้านแบบ hanging เนาะ hanging มันเป็นนั่งร้านที่ค่อนข้างตั้งจากบนลงล่างนะครับ การรองรับน้ำหนักการ ladder beam มันจะมีเรื่องของ ladder beam ไม่ได้พูดถึง ladder beam ladder beam มันเหมือนเป็นคานของนั่งร้าน นะครับ เป็นคานของนั่งร้านที่เป็นนั่งร้านแขวนนะ นะครับ มันก็จะมี ladder beam ในส่วนของแนวกว้างแนวยาวนะครับ เนาะก็จะมีมาตรฐาน ladder beam ในนี้ผมไม่ได้พูดถึง ladder beam เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยแชร์นะครับเนาะ ก็นั่งร้านสีเหลืองนะครับ จริงๆแล้วไม่ให้ใช้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็น worker หรือคนที่ทำงาน บนนั่งร้านเนาะเช่นเดียวกับนั่งร้านสีแดง ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ นั่งร้านตอนนี้มันใช้อยู่สองสี สีเขียวกับสีแดงครับ สีเหลืองจะไม่มีแล้ว สีเหลืองคือตัดปัญหาไปเลยนะครับ ไม่ใช้ นะครับ ไม่ใช้ แต่บอกว่าเอ้าแล้วทำไมเห็นช่างนั่งร้านอยู่ข้างบนเขาใช้นั่งร้านสีแดงอ่ะเขาไม่ได้ใช้นะเขาตั้งนั่งร้านนะครับ
อืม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 
อันนี้ ก็หน้าตาจะประมาณนี้ ใน Google นะครับ แท็กนั่งร้านมีหลากหลายรูปแบบมากภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาพม่ามีหมดนะครับ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ข้างหลังอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะแท็กนั่งร้านอ่ะมีขายนะครับ ผมเห็นมีขายอยู่
มี อ๋อมีขายสำเร็จอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าที่ไหนจะ save cost ก็ปริ้นออกมาเคลือบ นะครับ แล้วก็เอาไปแขวน หรือว่าจะทำแบบดีๆเนี่ยก็มีซองไปซื้อซอง แล้วก็มีตัวมันมีซองขายซองใส่แท็กนั่งร้าน
อืม
ป้ายก็มีมาตรฐานนะอาจารย์ แต่ผมไม่ได้พูดถึงมาตรฐานแท็ก
อืม
นะ ประมาณนี้ หมดหมดแล้วฮะจบแล้วอาจารย์
โอเคแล้วโอเคขอบคุณมากครับ อ่าท่านใดมีอยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อ่าไม่มีเลยท่านใด <laughs> ท่านมีบางคนอ่าอยากจะ อยากจะได้ certificate อ่าอบรมวันนี้นะครับต้องสอบให้ผ่านนะครับมีข้อสอบนะครับเดี๋ยวข้อสอบเดี๋ยวส่งเข้าไปใน ในไลน์กลุ่มนะครับท่านใดแล้วก็ท่านที่ ชมผ่าน Facebook วันนี้มีไลฟ์ออกผ่าน Facebook ด้วยนะอาจารย์
ครับ
<laughs> ไม่ได้บอกไม่ได้บอกขอโทษทีลืมลืมลืมอ่าตอนนี้เราเราผ่าน Zoom ด้วยแล้วก็ Zoom เองก็สตรีมมิ่ง อ่าผ่าน Facebook ด้วยนะครับวันนี้อ่าแฟนเพจจปมือโปรท่านใดที่อยู่ใน Facebook ก็ อ่าติดตามเข้ามา มีแชร์สไลด์ไหมครับมีฮะมีเดี๋ยวอาจารย์ อ่าอาจารย์บิวแชร์สไลด์ให้ในกลุ่มกลุ่มไลน์ใหญ่เนาะ
ครับ
อ่าให้ให้สิทธิให้สิทธิอาจารย์บิวแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ ลิงก์ข้อสอบให้นะครับเป็น Google Form สำหรับใครที่ติดตามใน Facebook นะครับท่านก็เข้ามาในไลน์กลุ่มของเรา นะครับอ่าท่านก็จะได้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปนะครับก็วันนี้ก็เกือบจะสี่ทุ่มละมีใครจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับอ่า มีเวลาอีกนิดหน่อย
มีมี
อ่ามีขอบคุณมาเรื่อยๆเลยนะ <laughs> ไม่มีคำถาม
คุยคุยคุยได้
อ่าแต่เดี๋ยว อาจารย์อาจารย์จะลง
อะไร
อ่า detail ให้ในส่วนของ
ไงครับผม
ที่เป็นแต่ละ standard เนาะ ถ้าถ้ามีโอกาสก็จะมาลง detail ให้เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นภาพรวมเป็น basic เนาะ
ครับครับ
อ่าเป็น basic ให้เห็นภาพรวมว่าเอ๊ะทำไมจะต้องตรวจนั่งร้านด้วยความแข็งแรงของมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง นะครับแล้วก็เวลาตรวจเองมันก็ต้องมี
ครับ
standard ว่าเราจะตรวจตาม standard นี้ standard นี้ standard นี้ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ามันถึงมันเราเราไปทำเป็น checklist ของเราใหม่ปุ๊บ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 ให้ได้ตาม
ครับ
standard ที่ที่เราติดตั้ง อ่าเฉพาะเฉพาะงานนั้นๆไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็โอเคนะวันนี้ก็ scope ประมาณเท่านี้เดี๋ยวถ้ามี advance เดี๋ยวอาจารย์บิวแจ้งมา
ครับ
เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณอาจารย์บิวก่อนเลยขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์บิวนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งหกสิบท่านนะครับที่เข้ามาร่วมแจมแล้วก็หลายท่านก็มา
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
มาแชร์ด้วยนะอาจารย์บิวเนาะมาแชร์ด้วยก็ขอบคุณด้วยนะครับประสบการณ์หน้างาน
ครับ
ก็มีท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปคุยกันในไลน์เพิ่มเติมนะครับในกลุ่มไลน์เพิ่มเติมขอบคุณอาจารย์พิมพ์ครับขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบขอบคุณอาจารย์โจนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันที่ยี่สิบ
ครับ
ครับผมอ่า Modern Safety Management
อาจารย์ อาจารย์เสก
อาจารย์สวิน
ประชาสัมพันธ์ของอาจารย์สวินอ่า
ใช่ Modern Safety Management นะครับ วันที่ ยี่สิบ นะอ่าอาจารย์สวินนะครับ
ครับอีกสามวัน
อ่าประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับอ่าท่านใดที่ฟังผ่าน Facebook Live ด้วยนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบ เรามีอีเวนต์อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ นอนหลับฝันดีรักษาสุขภาพครับห่างไกลโควิดครับสวัสดีครับผม
ราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณอาจารย์บิวขอบคุณมาก มาก
ขอบคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
ครับอาจารย์ครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์บิวมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ